สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า รัตนาก็พาลูกไปเก็บเห็ดจ้ะ ไปเก็บเห็ดอีกมื้อนี้ เอดี สวัสดีค่ะ เอดี สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ พาเพิ่นไปเก็บเห็ดจ้ะ พาไปดูเห็ด มื้อนี้วันเสาร์ ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดินไป ป่าเก็บเห็ดเด้อจ้ะ แดดออกพี่น้อง แดด ป่าเก็บเห็ดจ้ะ เห็นต้นบักแอปเปิ้ลนะจ้ะ เก็บกินได้จ้ะ เก็บกินได้เด้อจ้ะ บักแอปเปิ้ล มันเกิดเองจ้ะ เก็บกินได้ ย่างไป อ้ายกับน้องเดิน เนี่ยจะเข้าป่าละจ้ะ จะเข้าป่าเห็ดละจ้ะ ใกล้ๆ หมู่บ้านนี่ละจ้ะ โอเค อ๋อ นะจ๊ะ บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะ ป่าหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ ป่าหมู่บ้านแล้วก็ย่างไปบ้านตั้งอากาศนะจ๊ะ บ้านอีกหลังของครอบครัวรัตนาจ้ะ บ้านหน้าร้อนสวีเดน บ้านแดง นี่ย่างไปทางลัดเด้อจ้ะ นี่ย่างทางลัด ถ้าบ่ขับรถจ้ะ ก็ย่างไปทางนี้ก็ได้จ้ะ อ๋อ เพิ่นก็เว้ากัน เห็ดจ้ะ เห็ดนี่ก็กินได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวกลับมาก็สิเก็บเอา ป่าเห็ดนะจ้ะ ป่าเห็ด ป่าเห็ด อ๋อ เออ สวาม กินได้ไหมล่ะลูก สว่างกินได้ไหมล่ะลูก ไปเดิน เออ เดินไปตรงนี้แหละ เดินไปได้ อย่าดิด เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะนี่ หัวสีส้มๆ เห็ดเผิ้งขาลายจ้า หลักเอาใส่ถุงให้แม่ดู เออ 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 นี่แหละจ้ะ ได้แล้ว เห็ดเผิ้งขาลายจ้า นี่ก็เห็ด นี่ก็เห็ดจ้า นี่ก็เห็ดมันปูจ้ะ นี่เนาะ เห็ดมันปูจ้ะ
Sluta.
มันปู นี่ก็เห็ดมันปูจ้ะ เออ เอาเลยลูก เห็ดมันปูจ้ะ ป่าเห็ดละจ้ะแถวนี้ ไปเด้อ โอ้ นี่เลย เหยียบเห็ดซะนะลูก เห็ดมันปู ห่อผลห่อค่อยเก็บ ไว้ในถังก่อนจ้ะ ก็ได้อยู่จ้ะ ได้พอแกงอยู่ มันยังดอกน้อยๆ แน่ๆ อยู่จ้ะ อยู่วันจ้ะ เห็ดเผิ้ง นี่ ตุ่มๆ จังซี้ เห็ดเพาะอยู่วันจ้า นำมาพ้อเห็ดพอดี เอฟซีจ้ะ นี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเพาะอยู่วันจ้ะ มันก็เอาใส่ถัง ใส่ถัง ค่อยไปทำความสะอาดเอาเองจ้ะ ก็ได้อยู่เด้อจ้า เห็ดมันปูจ้ะ เห็ดมันปู มันก็แอบอยู่นี่ เห็ดมันปูจ้ะ ดอกใหญ่ๆ เลยนะ เออ นั่นละ เก็บลูก ก็ปิดไว้จ้ะ เอาใส่ถุง ใส่ถุงนี่ละ เออ เก่ง ได้ดิ เก่งจังเลย อย่าดิด จ้า ก็ได้อยู่เห็ดจ้า ได้พอแกงอยู่จ้า สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า รัตนาสิทำความสะอาดเห็ดก่อนจ้ะ เห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเพาะอยู่วัน เห็ดเผิ้งจ้ะ นี่ก็เห็ดมันปู นะ ทำความสะอาดก่อนจ้ะ ลูกๆ ก็เล่นอยู่ กินน้ำก่อนจ้ะเมื่อย เมื่อยย่างหาเห็ด ได้พอแกงจ้ะ มาบ้านจ้ะ มาบ้านตั้งอากาศ ทำความสะอาดเห็ด ใส่ถุง ไปฮอดบ้านก็ล้างจ้ะ เห็ดเผิ้ง อีหลาเอฟ มันหวัดดีก่อน เนี่ยยืนตรงนี้ก็ได้ อ๋อ เดินผ่านกล้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเฮ็ดเห็ดใส่แม่ติ ทำความสะอาดเห็ดบ่ ทำความสะอาดเห็ด โอ้ย
Jag är så törstig. Mamma! Det är mycket såna.
ไม่เป็นไร
Mamma, de gillar vita saker. Oj.
โอ้ย คือสิไปเล่นเด้อจ้า ไปเล่น เห็ดเผิ้ง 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 นี่เห็ดเผิ้งขา อันเห็ดขาลายจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลาย ได้ดอกเดียว ไปเก็บเห็ดจนว่ามันถึงอันฤดูอันใบไม้ผลินี่ล่ะจ้ะ ไปเก็บไปจน นี่เห็ดเผิ้งคือกัน เห็ดเผิ้ง เห็ดข้ออยู่ว่าน เห็ดเผิ้งหวาน ทำความสะอาดเห็ดก่อนจ้ะ เอฟซี ไปฮอดบ้านก็ตัดขาเห็ด ไปฮอดบ้านรัตนะก็ล้างจ้ะ นี่รัตนะก็ตัดแล้ว เห็ดเผิ้งหวาน มื้อนี้วันเสาร์เนาะจ้ะ ก็เลยพาลูกย่างหาเก็บเห็ดจ้ะ ความสะอาดเห็ดก่อน ไปฮอดบ้านก็นึ่งจ้า นึ่งเก็บไว้ นึ่งเก็บไว้ถ้ากินหน้าหนาว หน้าหิมะ ทางสวีเดนจ้ะ ไว้ได้แกงกิน นี่แล้วก็น่าก็สิตัดมือ บ่มีหนอนเด้อจ้ะ สดๆ ไม่มีหนอนค่ะ บ่มีหนอนเจาะ ไปฮอดบ้านแล้วก็น่าก็สิ มันดอกใหญ่จ้ะ น่าก็สิโตะ นึ่งจ้า ก็สินึ่งนี่ล่ะ เขาก็สินึ่ง ล้างนึ่ง ทำอันเห็ดอันมันปู แคนตาแลน ก็สิเอาแยกต่างหากจ้ะ แยกถุงต่างหาก ได้พอแกงอยู่จ้ะ ลูกสาวเพิ่นก็เล่นอยู่จ้ะ ก็มีหนังสือเด้อจ้ะ หนังสือที่ว่าเห็ดกินได้จ้ะนี่ เห็ดกินได้ เฮาก็เบิ่งว่าเห็ดที่กินได้กับเห็ดที่กินบ่ได้จ้ะ เขาสิมีบอกนี่จ้ะ แล้วนาก็เก็บนำตามหนังสือที่ว่าเห็ดกินได้จ้ะ แล้วนาบ่ได้เก็บแบบเดาๆ
Jag den. Jag vill bara kolla lite.
หญ้ามันก็เปียก
Den här går att äta.
Äta.
Ge det åt mig, kolla på boken. Mig, kolla på boken. Den här går att äta.
อืม
Mig, kolla. Och då sitter det. Och kan ta med tröjan.
เออ ไม่ออกตัวนี้
Att sitta. Ja, men de här kan man äta, eller?
อืม
Ja. Men mamma hittar inte en.
กล่องให้ลูกจะ
Tratt. Tratt.
อืม กล่องจักหน่อย นี่ชิป กินได้นี่ชิป นี่ละ กินชิป มีขนมปังนั่น ขนมปัง ขนมปังก็มี โอเค นี่ดอกไม้แม่ ดอกไม้
Bläck.
ความสะอาดเห็ดดูจ้ะ
Men den här såg jag. Den här såg jag.
อืม
Den här. Är det ägg?
เออ เอกก็มี อันนี้ไม่มีเอก
Äh, jag har den.
เอาอีหยังมาให้ลูกกินนำจ้ะ ไปฮอดบ้านก็สิล้างละจ้ะ อันนี้ก็สิเฮ็ดใส่กับ
Johan.
ซบปลาบ่ ซบปลาแคนตาแลนกินบ่ซบปลา
Den är bäst. Den är kungen. Det är kungen. Den är kungen.
มึง อันนี้ขาอวบๆ เลยจ้ะ ขาอวบๆ
Mamma! Johan.
เออ คอยูวันนั่นแหละ ก็นี่ไง นี่
Mamma.
คอยูวัน
Hur många hittar vi?
คอยูวัน
Karl Johan är den bästa.
ก็มันจะเอามาแกงแล้วก็มันก็หอมๆ อร่อย แล้วก็เห็ด นี่อันนี้เราก็เก็บด้วยกันก็อยู่นี่
Var du med den där orangea, mamma?
อูรังนั่นคือ อันนี้มันขมขม มันขมลูก มันขม เห็ดขม มันไม่ใช่อันกินได้ แต่ว่ามันหังขม
Sten. Sopp. Rödbrun sten. Sopp.
เออ นี่แหละ นี่ อยู่บ้านน่ะ ที่แม่เอาไปทำนึ่ง เลือด
Den går att äta.
เห็ดเผิ้งอันสีเหลืองๆ สีแดงๆ
Brunsopp.
เออ นี่เหรอที่เราเก็บนี่ไง นี่ไงที่เราเก็บนี่แหละ ที่เราเก็บ
Ja, brunsopp.
ที่เราเก็บนี่แหละ
Tegelsopp. Tegelsopp, mamma. Den går att
เออ ก็นี่ไง เห็ดเผิ้ง นี่
Tegel. Och så det är etta. Etta.
นี่
Åh. Etta. Den går att äta.
เอตตาสีเขียวๆ แปลว่ากินได้ ถ้าเห็ดสีแดงๆ กินไม่ได้ ถ้ามี
Kolla.
เออ มันเป็นดอกสีส้ม สีส้มแล้วก็จะมีสีดำ
Och står det
ก็จะกินได้
Björksopp.
มีเยินเซิบซบ
Fläck.
ฮะ
Fläcksopp.
อ๋อ
Fläcksopp.
พาลูกนั่งซูนก่อนจ้ะ
Smörsopp. Och den är god.
เออ อันนี้ที่เอดิตว่าจะเก็บนั่นแหละ ที่ว่าแม่ว่ากินได้แต่
Grönsopp. Grönsopp.
เออ
Jag säger det, jag vet det för det är grönt.
เออ อันนี้คือกินได้นี่ หนึ่งแล้วก็สองกินได้ เกลืน สีเขียวๆ หมายเลข ถ้าสีว่าสีแดงๆ กินบ่ได้จ้ะ เห็ดตาย เห็ดตายเบื่อ
Sandsopp.
มันสิมีบอกให้เห็ดว่ากินได้
Sandsopp. Den här såg jag. Jag ska plocka efter den.
เดี๋ยวถ้าเห็นแม่ก็จะเก็บ แม่ไม่เห็นไง
Varför får du sitta så här? Jag blir lite blöt. Varför är du sitta så här? Okej.
ให้เอ้ยนั่งนำแหน่จักหน่อย
Fast den är liten. Sitta här.
เออ เออ นั่นน่ะ นั่งนำกัน
Mm.
เอานั่งแล้วก็กิน
Vänta. Åh, mina byxor blir blöta.
Inte
Vänta.
Inte.
Men de är bara
Mamma, jag kan inte läsa.
เออ ที่อันเฮาเก็บนั่นเด้ลูก ที่มันเป็นอันนั้นน่ะ ที่หนูว่ามันเป็นอันไอคาดดิดน่ะ เออ นั่นแหละเห็ด ที่หนูว่าแม่ หนูไม่เก็บน่ะ พากันเก็บ
Men de här, jag såg de här.
Mamma, Jag kan
เออ
Frost.
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปล้าง โอ้ย
Jag vill se farliga sånt.
เสร็จแล้วจ้า เสร็จหมดแล้ว
Ostron. Det är de här. Bara äta dem.
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จหมดแล้ว
Jag såg dem.
ก็จะเอาอันเห็ดนี่ใส่ในถัง
Mamma.
โอ้ เห็ดอีหยัง เห็ดขอนสิ เออ นี่กินได้ เห็ดขอน เห็ดขอน กินได้
Blåmusslor.
นี่จ้า ก็ได้พอแกงอยู่จ้า เอฟซี ได้พอแกงอยู่จ้า
Den är het. Varför är den het? Mamma!
เออ นั่นกินไม่ได้หรอก ที่เราเห็นน่ะ มันกินไม่ได้
Vänta, vad är det? Det är ring. Det här är en flugsvampen har strumpa.
นี่ละ มาละ ละ มาดี ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยียดีรักเส้นในด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย